ตอนนี้ไปก็จะต้องตั้งใจฟังคำแนะนำในการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานเสียก่อน แล้วจึงค่อยปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานเข้าสมาธิต่อไป สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำหลังจากหลายๆวันก็ไม่ได้เจอกัน นะเพราะด้วยภารกิจวันนี้ก็ขอทุกคนนะที่ตั้งใจมาปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานณสถานที่นี้ นะโดยเฉพาะพระใหม่ที่บวชเข้ามาในพระศาสนาก็ขอให้ทุกองค์แล้วก็ทุกท่านนะตั้งใจระลึกถึงศีลที่เราได้รับมาแล้วเพื่อจะปฏิบัติให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ต่อเนื่องต่อไปเบื้องหน้า เพราะว่าการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานนั้นจะดีจะก้าวหน้าได้นั้นก็ด้วยอาศัยอำนาจของศีลเป็นพื้นฐานถ้าศีลของพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานก็ย่อมมีความก้าวหน้าเป็นธรรมดา การรักษาศีลพึงจะรักษามีข้ออยู่ควรจะปฏิบัติให้บริบูรณ์นั้น3อย่างด้วยกัน 1. เราจะไม่ผิดศีลเอง 2. เราจะไม่ยุยงให้ผู้อื่นผิดศีล 3. เราจะไม่ยินดีเมื่อผู้อื่นผิดศีลแล้วนะการรักษาศีลที่บริบูรณ์จะต้องประกอบครบองค์3แบบนี้ คือไม่ผิดเองไม่ยุยงให้ผู้อื่นผิดแล้วเราก็ไม่ยินดีเมื่อผู้อื่นผิดศีลแล้ว เราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่ คำว่าไม่รู้อย่าให้เกิดขึ้น เราต้องพึงศึกษาศีลวินัยมีเท่าไรนะหาหนังสืออ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแต่ละข้อแต่ละข้อไปอันไหนไม่เข้าใจให้ถามพระภิกษุผู้ที่บวชมาแล้วก่อนเราในพระศาสนาหรือถามพระอาจารย์ได้โดยตรงทุกโอกาสทุกเวลาเพื่อที่ว่าท่านทั้งหลายที่บวชเข้ามาในพระศาสนาจะเวลามากหรือเวลาน้อยก็ตามท่านจะได้อานิสงส์ สมบูรณ์ในการบวชเข้ามาในพระศาสนามีอานิสงส์สมบูรณ์มีอานุภาพสมบูรณ์ เมื่อท่านศึกษาลาเพศไปท่านก็ได้ประโยชน์จากการได้เข้ามากอบโกยบุญกุศลในพระศาสนาไปเป็นที่เรียบร้อย ศีลจึงเป็นบาทฐานในเบื้องต้นของการปฏิบัติสมาธิ ถ้าศีลของท่านมีความมั่นใจว่าขณะนี้ศีลของเราบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีเมื่อท่าน ปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานสมาธิท่านก็จะมั่นคงขึ้น เมื่อสมาธิท่านมั่นคงขึ้นปัญญาก็จะเกิดขึ้นด้วยปัญญาเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราเป็นเครื่องระงับตัด ซึ่งกิเลสทั้งหลายหรือความสงสัยทั้งปวงออกไปเลย ถ้าท่านเจริญแล้วดวงปัญญาท่านเกิดขึ้นท่านจะไม่ค่อยสงสัยไม่ว่าเหตุใดจะพึงเกิดขึ้นแก่เราก็แล้วแต่จะสุขหรือจะทุกข์ก็ตามท่านจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานี้มันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมันเป็นกฎเกณฑ์ของวิบากแห่งกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเรื่องใดที่เกิดแล้วเป็นเรื่องบังเอิญ แม้แต่เราได้มาพบกันในสถานที่นี้จะมาจากกี่ที่กี่ทางแล้วเราไม่ได้พบเจอกันที่นี้ก็เหมือนกัน ไม่มีเหตุใดบังเอิญทั้งสิ้นทั้งปวง ล้วนแล้วแต่มีวิบากพันผูกเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมาตั้งแต่อดีต เว้นแต่ว่าเมื่อพวกท่านเข้ามาในเขตพระศาสนาแล้วตั้งใจจะปฏิบัติเอาคุณงามความดีหรือยัง ถ้าท่านเจอแล้วท่านได้เข้ามาแล้วท่านไม่ปฏิบัติเอาคุณงามความดี ท่านก็ได้รับผล ของความไม่ดีนั้นกลับไปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาในศาสนานี่ บุญเราก็คูณร้อย บาปเราก็คูณร้อย ถ้าเราตั้งใจเอาบุญเราก็ปิ่มเปรมเปรมใจ อิ่มเอมเปรมใจเรื่อยไป ถ้าเราตั้งใจไม่ปฏิบัติดีบวชมาแค่ประเพณี5วัน10วันอะไรแบบนี้ ท่านก็ย่อมรับได้รับผลกรรมกลับไป เมื่อท่านไปใช้ชีวิตภายนอกก็หาความสุข ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ ก็ต้องได้รับความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจอยู่นั่นเอง ฉะนั้นศีลและวินัยที่มีจงอย่าผิดพลาดเมื่อเราบวชเข้ามา ถ้าผิดพลาดแล้วต้องรีบแก้ไขให้โดยไวที่สุด อย่าให้ค้างค้างอยู่ เพราะว่าถ้าค้างค้างแล้วเราแบกความผิดพลาดนี้ต่อไปข้างนอก ก็ย่อมได้รับผลกระทบเสมอเสมอเรื่อยไป เมื่อเรามีศีลที่บริสุทธิ์ดีแล้วเราก็ต้องมาดูถึงกรรมบถ10นะที่พึงจะต้องรับไว้พิจารณาเพื่อเป็นหัวข้อในการคิดและการปฏิบัติต่อไป กรรมบถ10ก็จะแยกออกเป็น3ส่วนก็คือทางกาย3ทางวาจา4แล้วก็ทางใจอีก3ส่วนด้วยกัน ฉะนั้นเมื่อรับฟังไปแล้วก็เอาไปค่อยๆพิจารณาเอาไปค่อยๆไปแก้ไขปัญหาในชีวิต อย่าให้ความทุกข์ความเร่าร้อนหรือความ อะไรต่างๆที่มันทุกข์ใจมาแล้วตั้งแต่อดีตมาเผาผลาญในปัจจุบัน เพราะเราทุกคนทุกท่านชอบยึดชอบเกาะชอบติดอยู่กับอดีต ไม่ว่าจะเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ มันทำให้ในปัจจุบันนั้นเร่าร้อน ทำให้ปัจจุบันเป็นทุกข์ ทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุข ในเมื่อท่านยังคิดอยู่แบบนี้ จิตใจของท่านก็จะไม่มีทางสงบ ไม่มีทางรู้จักคำว่าสมาธิได้ ถ้าท่านรู้จักละอดีต ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปคิดถึงมัน อะไรที่มันผ่านมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ ให้ท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในเหตุของปัจจุบัน เหตุเฉพาะตรงหน้า ณ ขณะนี้เรากำลังกระทำความดีอย่างนี้ ก็เอาจิตเราจับความดีไว้ และเราจะไม่พยายามทำชั่วอีก สิ่งใดที่มันพลาดพลั้งมาแล้วแก้ไขไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ในอนาคตยังมาไม่ถึงเราไปใฝ่ฟ้ามากเกินไปก็เป็นทุกข์ ถ้าเราอยากให้อนาคตในเบื้องหน้านั้นดี วันนี้ปัจจุบันทำดีที่สุด พระพุทธเจ้าบอกเสมอสิ่งที่ทำในปัจจุบันจะชี้อนาคตเรา ถ้าวันนี้เรามีความตั้งมั่นในคุณงามความดีประกอบคุณงามความดีแล้วแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตคุณก็ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเดือดร้อนหรือไม่สบายกายไม่สบายใจ เว้นแต่วิบากกรรมเก่าๆเข้ามาแทรกคุณก็ไม่สบายใจอีก แต่ถ้าคุณปฏิบัติทานศีลสมาธิในพระศาสนาด้วยความมั่นคง ก็ขอรับรองว่าวิบากต่างๆจะไม่สามารถส่งผลให้คุณได้รับความกระทบกระเทือนถึง 100% เต็มที่ก็ 10% 20% 30% อย่างนี้เราก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ กายกรรมทั้งสามก็คือมีตั้งแต่ฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำให้เขาตายเสียชีวิตไปอย่างนี้ไม่ควรทุกกรณีนะด้วยเจตนาพระพุทธเจ้าถือเจตนาเป็นหลักถ้าเรามีเหตุของเจตนาที่จะฆ่าอย่างนั้นจิตใจเรายังมีความเลวสิงอยู่ในจิตใจนั้นเป็นมากมายมันมีความมืดบอดนะถ้าเราคิดว่าเขาตายแล้วเรามีความสุขอย่างนั้นถ้าเราตายก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าถึงวาระมันไม่มีใครเขาไปเคร่งเครียดถ้ายังไม่ถึงวาระเราทำให้ตายมันก็มีความเคร่งเครียดเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันฉะนั้นถ้าเป็นเหตุไม่มีเจตนาพระพุทธเจ้าไม่ปรับแต่ถ้ามีเจตนาทำให้ตายนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ในกรรมของการฆ่าสัตว์หรือปาณาติบาตจะย้อนกลับมาหาเราในเรื่องของสุขภาพมากทำให้เจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นนู่นเป็นนี่หลากหลายพอสมควรฉะนั้นกรรมใดที่ทำมาแล้วแต่อดีตตั้งใจแผ่เมตตาไปแล้วกรรมใหม่จงอย่าสร้างขึ้นอีกทุกอย่างก็จะคลายตัวแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้น ไม่มีเจตนาไม่ปรับเดินไปเดินมาจะเหยียบมดตายบ้างอะไรตายบ้างมือยุงกัดรูปไปโดนตายเสียบ้างอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ปรับแต่ถ้าตั้งใจตบให้ตายตีให้ตายอย่างนี้ปรับเป็นโทษในข้องในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นปาณาติบาตเป็นผลของกรรมส่งต่อเนื่องไปอีก กรรมบางกรรมส่งผลในชาตินี้เลยกรรมบางกรรมส่งผลในชาติหน้ากรรมบางกรรมส่งผลในอีกหลายหลายสิบชาติข้างหน้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ การฆ่าสัตว์ใหญ่มีอานุภาพของกรรมมากกว่าการฆ่าสัตว์เล็กหากถามว่าทำไมการฆ่าสัตว์จึงมีอานุภาพของกรรมต่างกันเพราะว่าการฆ่าสัตว์ใหญ่นั้นต้องค้นคิดและใช้วิธีการมีการวางแผนมีการใช้กำลังกายกำลังใจที่มากอะไรที่ต้องใช้กำลังกายกำลังใจและวางแผนที่มากนั้นย่อมมีผลของกรรมที่หนักแน่นมากขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของศีลให้มากที่สุดเราไม่ต้องทำเพื่ออวดใครแสดงให้ใครเห็นแต่เราทำเพื่อรักษาจิตใจของเราให้มีคุณภาพทำรักษาจิตใจของเราให้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ถึงจะถูกต้องและไปในตามในแนวคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองเราจะไม่ลักทรัพย์ ขึ้นชื่อว่าทรัพย์สินเงินทองแม้แต่บาทสตางค์แดงเดียวของของเขาขึ้นชื่อว่าเป็นของของเขาเขาย่อมรักย่อมหวงเป็นธรรมดาไม่พัดพากไม่หาวิธีเอามาโดยไม่ชอบธรรมนะหรือพูดจาหรือหาแนวทางเป็นเลสเพื่อได้มาซึ่งทรัพย์นั้นโดยที่เจ้าของไม่ยินยอมพร้อมใจหรือยินยอมด้วยความไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนี้ปรับเป็นการลักทรัพย์ นะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเฉพาะพระภิกษุของเรานี่นะตั้งแต่1 บาทขึ้นไปนะท่านปรับเป็นปาราชิกคือขาดจากความเป็นพระโดยบริบูรณ์นะไม่ต้องกล่าวลาสิกขาก็ขาดเลยนะฉะนั้นถ้าเราขาดแล้วเราใช้ชีวิตเป็นพระโดยที่ศีลเราไม่บริบูรณ์นั้นก็เป็นการสร้างกรรมต่อเนื่องฉะนั้นในเรื่องของต่างๆเหล่านี้ท่านทั้งหลายพึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าเป็นเรื่องของพระแล้วนี่แม้แต่หยิบขึ้นมาแล้วใจมีเจตนาจะลักหยิบขึ้นมาแล้วแล้วก็คิดใหม่ ว่ากลัวคนอื่นเขาจะรู้แล้วก็วางตังลงไปแบบนั้นก็ถือว่าขาดเช่นเดียวกันเพราะว่าของพระค่อนข้างละเอียดละออแม้แต่โยมก็เหมือนกันถ้ามีเจตนายกหยิบขึ้นมาแล้วแล้วก็คืนลงไปในที่เดิมก็ถือว่าท่านผิดศีลแต่โยมยังสามารถรับและปรับศีลเข้ามาใหม่ได้แต่ถ้าเป็นพระก็ถือว่าขาดแล้วขาดเลยจะบวชใหม่อีกครั้งถ้าต้องเหตุแห่งปาราชิกแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็นพระได้อีกฉะนั้นท่านรู้แบบนี้แล้วฟังแบบนี้แล้วพิจารณาค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับนาทัศนคติต่างๆให้มาอยู่ในขอบเขตของศีลให้ได้ 3การประพฤติผิดในกรรมนะ ก็คือกรรมทางกายเป็นเรียกว่ากายกรรมขั้นที่3ก็คือการมี ประพฤติผิดในกรรมต่างๆในรูปแบบต่างๆถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์แม้แต่เป็นคู่เป็นครองของเราก็ไม่ได้ถ้าเป็นศีลโดยทั่วไปนั้นก็คือลูกเขาภรรยาคนอื่นไม่ควรแตะต้องนะคำว่าลูกเขาบริวารเขาที่เขามีเจ้าของไปแตะต้องถือว่าผิด นะโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาตแม้แต่เขาไม่มีพ่อแม่แต่เขามีเจ้าของอยู่เขาเป็นลูกน้องใครเป็นบริวารใครใครดูแลอยู่ เราไปละเมิดเข้าโดยที่ไม่ผู้ใหญ่หรือคนที่เขาดูแลไม่อนุญาตถือว่าท่านผิดศีล ในข้อที่3นี้นะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์นี่แม้แต่ภรรยาเรานะแม้แต่คนที่เป็นคนรักเราก็แตะต้องไม่ได้มีสัมพันธ์ด้วยไม่ได้ถือว่าขาดจากความเป็นพระอีกด้วยเช่นเดียวกันและไม่สามารถบวชกลับเข้ามาในเขตพระศาสนาได้อีกนะฉะนั้นในเรื่องของพระเราก็พึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยกายกรรมทั้ง3ก็พึงจะละเว้นหนีออกซะตั้งแต่เรื่องของการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์และการประพฤติผิด ในกรรมต่างๆต้องละออกมาเสีย ส่วนในด้านวาจานะมีด้วยกันทั้ง4ข้อที่มีทั้งกันทั้ง4ข้อเพราะวาจานี่มีพิษสงอันร้ายแรงมากนะที่ทำให้เกิดความแตกสามัคคีก็ได้นะทำให้เกิดเรื่องร้ายต่างๆนานาก็ได้กรรมทางวาจาจึงมีผลมากฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้4ข้อเป็นวจีกรรมเมื่อทำแล้วเป็นกรรมสะสมทำให้เราเดือดร้อนไม่สบายกายไม่สบายใจการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานไม่ก้าวหน้าอย่างที่เราต้องการ วจีกรรมก็มีตั้งแต่1คุพูดโกหกนะพูดโกหกโกหกหมายถึงเรื่องไม่จริงเมื่อพูดไปแล้วผู้อื่นเดือดร้อนเราเดือดร้อนการแสดงวาจาแบบนี้ถือว่าเป็นการผิดในเรื่องของวจีกรรมนะพูดให้เบี่ยงเบนเข้าใจผิดและทำให้เกิดความเดือดร้อนจากความเป็นจริงเหตุใดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเราก็เว้นซะละซะหากไม่รู้หรือไม่เข้าใจเราก็เลี่ยงที่จะพูดซะเราก็จะไม่ผิดในเรื่องของวจีกรรมในข้อที่1ฉะนั้นจะพูดจะแสดงอะไรต่างๆออกไปนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะพระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เรามีระเบียบวินัยนะมีความเรียบร้อยมีความสวยงามในหมู่สงฆ์ฉะนั้นเวลาทำอะไรต้องคอยระมัดระวังเป็นพิเศษระวังใจระวังกายเราให้มากอย่าให้หลุดอย่าให้พลาดพลั้งไป นะแล้วเราจะมาแก้ไขทีหลังนั้นมันก็จะไม่สมบูรณ์เหมือนเราเป็นแผลเสียแล้วเป็นเนื้อมันหายไปซะแล้วฝ่ามันจะเต็มฝ่ามันจะสมบูรณ์มันก็ยังทิ้งแผลเป็นไว้ให้เห็นอยู่นั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้นเมื่อเราผิดพลาดไปแล้วแม้แต่จะแก้ไขสิ่งที่ความผิดพลาดนั้นที่อยู่ในใจคนที่เขาได้เห็นหรือสัมผัสนั้นมันก็ไม่อาจจะลบสิ้นออกไปจากหัวใจได้เช่นฉันใดก็ฉันนั้นเช่นเดียวกันฉะนั้นจงอย่าให้มันเกิดความผิดซะเลยจะดีกว่า ไม่พูดคำหยาบคายนะไม่พูดคำหยาบคายนะคำหยาบคายมีมากมายหลายคำพูดที่พูดแล้วกระทบกระเทือนจิตใจพูดแล้วทำให้ผู้อื่นเสียใจทุกข์ใจเป็นอย่างมากด้วยความกระทบกระเทือนด้วยคำรุนแรงในด้วยวาจาหยาบพูดต่ำพูดเลนต่างๆอย่างนี้ไม่ควรให้ละเว้นให้จากเสียนะอย่างนี้เป็นต้นนะคำหยาบคายทุกชนิดทุกกรณีนะไม่มีใครต้องการไม่มีใครอยากฟังนะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ต้องการเขาไม่อยากฟังเราก็ไม่ต้องการเราก็ไม่อยากฟังเราไม่ต้องการเราไม่อยากฟังว่าใครจะมาพูดหยาบคายกับเราฉันใดเราก็ไม่ควรพูดจาวาจาหยาบคายกับผู้อื่นฉันนั้นเช่นเดียวกันเมื่อเรายังแสดงกับคนอื่นได้คนอื่นก็ย่อมแสดงกับเราได้เสมอ กรรมทางวาจานี่มีผลร้ายหนักหนาจะรักหรือไม่รักจะสามัคคีหรือไม่สามัคคีจะฆ่ากันตายหรือจะมีความปองดองกันก็เพราะวาจานี่แหละ ให้ท่านทั้งหลายพิจารณาวาจาของท่านให้เป็นไปในทางกุศลกรรมไปในทางผูกมิตรไปในทางผูกพันช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันอย่างนี้จึงจะถือว่าถูกต้องไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำหยาบคำคายคำทำร้ายน้ำใจทุกชนิดไม่ควรให้ออกจากวาจาของเราโดยเฉพาะท่านผู้เป็นพระภิกษุหรือท่านที่เป็นนักบวชทุกท่านทุกคนเราถือว่าเรายกตนเราให้ดีได้ด้วยศีลเรายิ่งไม่ควรทำเยี่ยงฆราวาสเพราะว่าทำไปแล้วยิ่งเป็นการสร้างกรรมของตัวเองไม่รู้จบไม่รู้สิ้นถ้าหากเราไม่สามารถทรงในศีลได้เราก็ต้องลาเสียรีบออกไปเสียอยู่ในชีวิตฆราวาสซะไม่งั้นมันก็ผิดเสียหายไปทั้งทุกๆกรณีไปอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เมื่อเราผิดเราพลาดแล้วเราก็รู้จักการแก้ไขกับประพฤติ ปรับปรุงเสียใหม่ นะมันก็ ไปในทางที่ดีขึ้นได้สามไม่พูดส่อเสียด นะไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมนะให้เกิดความปั่นป่วนหรือทะเลาะหรือขัดแย้งกันนะนี่ก็อยู่ในกรรมบถ10ในข้อของมุสาวาทนะเรื่องของการโกหกพูดหยาบพูดส่อเสียดยุแยงให้เขาเกิดความขัดแย้งทะเลาะกันให้มองตรงกันข้ามกันไปกับความเป็นจริงหรือใช้อารมณ์ความคิดของเรานั้นเป็นใหญ่ แล้วก็พูดไปตามความเข้าใจของตัวเองว่าถูกโดยที่ไม่หาเหตุหาผลให้สมบูรณ์เสียก่อนอย่างนี้มีเจตนายุ แย่ส่อเสียดอย่างนี้ทำให้เป็นวิบากกรรมเป็นวจีกรรมกับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันผิดในกรรมบถ10ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ฉะนั้นใครที่เราเคยประพฤติผิดมาแล้วแต่อดีตต่างๆพึงละเว้นพึงฟังคำแนะนำแล้วก็แก้ไข เราก็จะเป็นคนที่สวยงามเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีความงดงามในพระศาสนาได้อย่างภาคภูมิใจให้สมกับเป็นพุทธชิโนรสเป็นบุตรพระพุทธเจ้านะต้องมีความงดงามต้องมีความเรียบร้อยทั้งกายวาจาแล้วก็ใจเป็นแบบอย่างให้บุคคลทั่วไปหรือพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้เห็นได้แนะได้นำเอาไปปฏิบัติแล้วก็ทำตามอย่างนี้ถึงขึ้นชื่อว่าความถูกต้องจึงบังเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้รับฟังแล้วนะก็ ให้นำไปแก้ไขด้วยนั้นต่อไปวจีกรรมในข้อที่4นะเขาเรียกว่าพูดจาไร้สาระไร้ประโยชน์นะไม่มีประโยชน์ไร้สาระนะพูดเรื่อยเปื่อยเฉยแฉหาสาระหาประโยชน์ไม่ได้พูดอยากพูดสักแต่ว่าพูดก็พูดเรื่อยไป ไม่ได้คิดว่าคำพูดเราจะไปทำร้ายใครจะเป็นอะไรไม่สนใจทั้งนั้นเขาเรียกว่าไร้สาระไร้ประโยชน์พูดไร้สาระไร้ประโยชน์ไปอย่างนี้นะไม่มีประโยชน์ไม่ควรทำนะอะไรที่ไม่มีสาระประโยชน์นะพูดแล้วกระทบกระเทือนด้วยพูดแล้วเสียหายด้วยพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ด้วยนะอย่างนี้นักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมไม่ควรจะต้องแสดงอาการแบบนี้อย่างนี้ออกไปนะฉะนั้นในเรื่องของวจีกรรมใน4หมวดนี้เราต้องพิจารณาให้มากเพราะวจีกรรมคำพูดเพียงนิดเดียวก็บาดเฉือนหัวใจทำร้ายซึ่งกันและกันนะให้เสียกำลังจิตกำลังใจมามากต่อมากแล้วคนเราตายเพราะคำพูดนี่มาก นะจะดีมากเพราะคำพูดจะร่ำรวยร้อยล้านพันล้านได้ก็คำพูดจะตกต่ำอับตกนรกหมกไหมหรือตกที่ต่ำเพียงใดก็เพราะคำพูดของเราฉะนั้นเมื่อท่านได้รับฟังคำปฏิบัติคำแนะนำเนี่ยคำแนะนำในการปฏิบัติเนี่ยก็เอาไปพิจารณาและแก้ไขของเราซะเราเองนี่แหละเป็นผู้รู้ตัวเราเองว่าเราผิดตรงไหนแบบไหนมาตั้งแต่อดีต เราก็แก้ไขซะเมื่อแก้ไขแล้วเราจะเป็นคนงดงามที่สุดนะเป็นเพชรที่มีคุณค่านะเป็นเพชรที่มีคุณค่าสำหรับทุกๆคนนะจงอย่าทำตัวเราให้เป็นของไร้ค่า ในเมื่อเราเกิดมาแล้วในพระศาสนาอะไรที่เป็นคุณงามความดีให้เรารีบกอบโกยและสร้างสมไว้ นะเพื่อทำจิตใจของเราให้สูงขึ้น ไปสู่มรรคผลของการปฏิบัติโดยบริบูรณ์ที่สุดนะมันไม่มีอะไรในโลกนี้นะด้วยคุณค่าของจิตใจของพวกท่านทั้งหลายนี่แหละมีคุณค่าที่สุดถ้าท่านสามารถรักษาจิตใจของพวกท่านทั้งหลายได้ให้มันทรงคุณค่าอยู่อย่างนี้ได้ตลอดเวลาก็ขึ้นชื่อว่าท่านจะมีความสุขทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าๆต่อไปอย่างนี้เป็นต้น ส่วน ในเรื่องของมโนกรรมหรือกรรมทางจิตใจอีก3ส่วนนั้น นะที่พึงจะต้องแนะนำกันต่อไปข้างหน้าก็คือ 1. คิดอยากได้ของเขานี่ไม่ได้รักนะแต่คิดอยากได้ของเขา คิดอยากได้คิดอยากเอาของเขามันอยากได้มันหาวิธีการค้นคิดว่าจะทำยังไงจะเอามาให้ได้มันเร่าร้อนมันคิดทุกวันเขามีอย่างนี้ก็อยากจะมีอย่างนี้แล้วก็อยากจะไปเอาของเขาไปเอาของเขามานะวางแผนอย่างนี้เขาเรียกว่าคิดอยากได้ของเขานี่เป็นมโนกรรมนะคิดอยากได้ของเขา นะอะไรที่ไม่ใช่ของเราเราก็อย่าไปอยากได้ของใครก็ของมันของเขาก็ย่อมหวงของเขาเป็นธรรมดานะมันก็เหมือนกับเราเหมือนกันอะไรที่เป็นของเราเราก็ย่อมหวงหายไปเราก็ทุกข์เราก็ไม่สบายใจฉะนั้นจึงตัดเรื่องมโนกรรมมโนกรรมนี่เป็นสิ่งที่ตัดยากที่สุดเพราะมันอยู่ในหัวใจความอยากมีอยากเป็นอยากได้มันจะพองพร้อมขึ้นมาเลยนะแต่ท่านยังระบุว่าอยากได้ของเขานี่ถ้ามันยังอยากได้โดยที่มันเราใฝ่ฟ้าแล้วก็มีวิริยะอุตสาหะสร้างนี้ท่านไม่ปรับแต่ว่าอยากได้เขาทำยังไงจะช่อเขามาได้จะโกงเขามาได้จะหาวิธีไหนเลขเพทุบายแบบไหนเอาของเขามาอย่างนี้ผิดกรรมบถ10 100% นะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังจิตใจของท่านใน3ข้อที่พระอาจารย์จะพูดต่อจากนี้ไปด้วยให้ระมัดระวังให้มากๆตัวนี้ตัวขัดขวางการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานตัวขัดขวางในการเจริญศีลในข้ออื่นๆด้วย พอมันมีความคิดชั่วความคิดหยาบออกมาแล้วเนี่ย นะมันก็จะส่งผลให้กายและวาจาเนี่ยหยาบไปด้วยเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญมันอำนาจของจิตใจนี่เป็นตัวสั่งเป็นตัวทำให้ กายกรรมและวจีกรรมผิดไปด้วย ถ้ามโนกรรมไม่ผิดก็ขึ้นชื่อว่ากายกรรมและวจีกรรมก็ผิดยากด้วยเช่นเดียวกัน นะมันเป็นอย่างนี้มโนกรรมนี่เป็นสิ่งที่คุมยากวจีกรรมยังยั้งว่าไม่พูด กายกรรมยั้งว่าไม่ทำแต่มโนกรรมยั้งว่าไม่คิดเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะจิตมันมีความดิ้นรนมันเกิดหลายภพหลายชาติมันสะสมอะไรต่างๆไว้ในหัวใจมากนะมันจะดิ้นรนมันจะบีบคั้นมันจะยุเราตลอดเวลานะ ให้ทำอย่างนี้ทำแบบนั้นแล้วก็จะได้อย่างนี้ได้แบบนั้นก็บอกมีเลสเพตุบายทำเพื่อให้ได้มาซึ่งของของเขาผิด ต่อไปมโนกรรมนั้นในข้อที่2คิดอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่า นะคิดอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่าอยากจะฆ่าให้ตายอยากจะทำให้ตายมีเวลามีโอกาสเมื่อไหร่ฉันเอาคืนแน่นะอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่า นะอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่าไม่ต้องเข็นฆ่าแค่คิดอาฆาตพยาบาทจองกรรมก็เป็นมโนกรรมจะเอาคืนจะอย่างนั้นจะอย่างนี้มันทำฉันเจ็บมันพูดอย่างนี้มันทำอย่างนั้นก็มีมโนกรรมว่าจะต้องอาฆาตพยาบาทมีโอกาสมีเวลาจะต้องทำร้ายเอาคืนอย่างนี้อย่าให้มีในใจของเรานะผู้ปฏิบัติ ทำในพระศาสนาเลยนะมันเป็นเรื่อง เล่าร้อนหมัก เรียกว่าหมกไหมทั้งใน ชาติปัจจุบันหรือว่าละจากชาตินี้ไปก็ ไหม้หมกไหมเหมือนกันตกนรกโดนไฟเผาด้วยอำนาจโทสะนะอย่างนี้เป็นต้นฉันต้องระมัดระวังมากๆเลย นะในเรื่องของความ จองกรรมเข็นฆ่าพยาบาทต่างๆนะมโนกรรมข้อสุดท้ายนะก็คือมีจิตคัดค้านคำสอน ของพระพุทธเจ้าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะมีจิตคัดค้านไม่ใช่เราสงสัยนะสงสัยยังพอคิดหาทางออกได้อันนี้คัดค้านเลย พระพุทธเจ้าพูดไม่จริงสอนไม่จริงพระธรรมไม่จริงพระสงฆ์ไม่จริง ถ้ามีอันนี้เกิดขึ้นในหัวใจแล้วท่านทั้งหลาย ท่านไม่สามารถที่จะอยู่ในเขตขอบเขตพระศาสนาเพื่อกอบ โกยบุญได้อีกต่อไป ท่านจะกอบโกยแต่บาปแต่เวรแต่กรรมแต่ความชั่วร้ายของท่านทั้งหลาย เพื่อดึงถ่วงเหมือนเลือกตุ้มถ่วงขานะจะเดินจะทำอะไรช้าหมดสุดท้ายตกนรกหมกไหมดึงต่ำลงต่ำลงต่ำลงไปนะฉะนั้นมโนกรรมทั้งสามนี่มีอานุภาพมากเป็นฤทธิ์ที่ค่อนข้างสูง ที่ดึงให้วจีกรรมและกายกรรมตกต่ำ ลงที่ต่ำไปด้วยฉะนั้นท่านที่รักในการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานท่านต้องละนะ ในสามส่วนนี้นะ เพราะว่าเราต้องนำหน้าที่เจริญศรัทธาต้องทำหน้าที่เจริญสมาธิพระกรรมฐานให้เกิดความก้าวหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ากรรมบถ10เนี่ยนะเราเป็นพระหรือเป็นนักบวชเข้ามาในพระศาสนาเนี่ย เรามีศีลแล้วเนี่ยแล้วเราไม่สามารถทำได้เนี่ย เราไม่สมควรกินแม้น้ำล้างชามข้าวหมาชาวบ้านเขา นี่ตรงนี้นะคิดเสมอนะย้อนไปย้อนมาให้ดีสิ่งที่เขาให้เรามาเนี่ยเขาให้เพราะเขาศรัทธา ที่เราเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสเป็นลูกพระพุทธเจ้ามีผ้าไตรมีผ้าไตรเป็นธงชัยแห่งพระศาสนาคุ้มครองครอบกายอยู่ เขาจึงให้ ถ้าเขาให้มาแล้วจงทำนั้นให้เกิดประโยชน์จงทำตัวเราให้มีคุณค่าการทำตัวเราให้มีคุณค่านั้นก็ด้วยของอำนาจของศีลกรรมบถและการปฏิบัติสมาธิพระกรรมฐานนี่แหละ มีคุณค่าที่สุดเรื่องไหนที่มันไม่เกี่ยวกับ ศีลการปฏิบัติเราอย่าไปสนใจ วาจาหรือความชั่วหยาบของคนอื่นเราก็อย่าไปสนใจ ให้มองความชั่วร้ายความหยาบนะอารมณ์ไม่พออกพอใจในผู้อื่นดังอุจจาระ แม้เราเดินเข้าไปใกล้ไม่โดนอุจจาระนั้นเราก็ได้กลิ่นเหม็น ฉันใดก็คือฉันนั้นถ้าเจอเรื่องอะไรที่ไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วเห็นแล้วว่าไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องท่านจงเลี่ยงซะเพื่อเป็นการรักษาใจของตัวท่านเองไม่ใช่รักษาใจคนอื่น แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติแน่นอนขอทุกคนตั้งใจ เจริญสมาธิวิปัสสนาพระกรรมฐานได้ต่อจากนี้ไป ให้หายใจเข้าแรงๆหายใจออกแรงๆสัก3ครั้ง5ครั้งเอาจิตจับที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าลมโดนตรงไหนของจมูกหายใจออกลมโดนตรงไหนของริมฝีปาก ก็เอาจิตเราจับไว้และพยายามจุดถ้าเราเจอจุดแล้วให้เอาจิตเราจับจุดนี้ทุกครั้งที่เราจะเจริญพระกรรมฐานความนิ่งความสงบของจิตของพวกท่านทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นพลังจิตพลังใจพลังปัญญาก็จะเกิดขึ้นไปตามลำดับตามขั้นตอน จงต้องตั้งใจนะต้องมีความวิริยะ ขันตินะทั้งความภาคเพียรและอดทนนะท่านจะสำเร็จผลตามความตั้งใจแน่นอนนะอย่าให้แค่ผ่านไปอย่าให้คำแนะนำหรือคำพูดเหมือนลมผ่านหูผ่านแล้วผ่านไปไม่เอาไปคิดไม่เอาไปปฏิบัติท่านจะไม่ได้อะไรเลยที่ท่านเข้ามาในพระศาสนาท่านจะไม่ได้อะไรเลยที่ท่านมีโอกาสเจอพุทธศาสนาเจอครูบาอาจารย์นะเจอคำแนะนำดีๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ท่านได้แนะนำถ่ายทอดมาจนถึงพวกเราคำพูดทุกอย่างที่แนะนำเป็นคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ที่มาโดยตรงจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราได้ฟังนะอย่างนี้ฉันจงนำคำสอนคำแนะนำการปฏิบัตินี้ไปใช้แก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นให้ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะคนที่ได้จุดเดียวก็จับจุดเดียวคนที่ได้2จุดก็จับ2จุดคนที่ได้3จุดก็จับ3จุดเห็นลมหายใจวิ่งกระทบจมูกหน้าอกเหนือสะดือเหนือสะดือนะหน้าอกแล้วก็ริมฝีปากให้เห็นลมวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้เสมอเป็นต้นไป ใครที่สามารถทำควบคู่กับพุทธานุสติหรือรูปพระพุทธเจ้าที่เรารักที่สุดก็ทำควบคู่ไปแต่ถ้าให้แนะนำขอให้ท่านทำอานาปานสติให้สมบูรณ์ก่อนเพราะอานาปานสติกรรมฐานคือการดูลมหายใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานที่ต้องทำควบคู่กับกรรมฐานกองอื่นถ้ากองนี้ไม่สำเร็จกองอื่นไม่สำเร็จแน่นอน 100% นะของท่านทั้งหลายตั้งใจ ในการปฏิบัติครั้งนี้ให้บริสุทธิ์และสมบูรณ์ปักใจลงไปเลยว่าเราทำสมาธิครั้งนี้เพื่อการตัดกิเลสตัณหาอุปาทานอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแห่งนี้เราไม่ต้องการอีกแล้ว เพราะความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์การพัดพรากจากของที่รักที่หวงเป็นทุกข์อารมณ์เศร้าโศกเสียใจเศร้าหมองทุกอย่างเป็นทุกข์ อารมณ์ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์นี่ความทุกข์นี่ที่พระเจ้าท่านตรัสมีเท่านี้เนี่ยมันจะวนเวียนเปลี่ยนไปไปเกิดก็มาตรงนี้แต่สำคัญที่สุดก็คือเพราะมันมีกายนี้ถ้าไม่มีกายนี้มันก็จะไม่มีทุกข์แบบนี้และเราทุกคนต้องตายแน่ ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่อาการ32ที่มาประชุมเป็นเรือนร่างให้เราอาศัยอยู่สุดท้ายต้องพังจากไปตัวเราคือจิตต้องไปตามวิบากของกรรมต่อไปต่อจากนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเราจะยกคุณภาพจิตเราไปที่สูงหรือลงที่ต่ำขอทุกคนตั้งใจปฏิบัติใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยปักใจตั้งวิปัสสนาไว้แล้วก็ลงท้ายไว้เสมอว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเราจะไม่มีในร่างกายร่างกายจะไม่มีในเราอีกต่อไป จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณบอกหมดเวลาจึงค่อยคลายสมาธิและอุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน